งานของสงฆ์ งานศาสนพิธีเราเป็นผู้นำจิตวิญญาณ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ การเป็นผู้นำจิตวิญญาณเนี่ย เราจะต้องมีความรอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย ถ้าหากเราไม่มีความรอบรู้ในกับสรรพสิ่งทั้งหลายนี่ ไม่เหมือนกันกับงานของฆราวาส งานของฆราวาสเราจะรอบรู้ไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเฉยๆก็ได้ แต่งานของสงฆ์ไม่ได้ สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเราจะต้องรอบรู้ทั้งหมด ไม่ว่าเรื่องในโลกเรื่องนอกโลกเรื่องดินฟ้าอากาศ เราจะต้องรอบรู้ไปทั้งหมดท้องฟ้ามหาสมุทร ดินฟ้าอากาศ เพราะอะไรเราจึงต้องรอบรู้ไป เพราะบรมครูคือพระผู้มีพระภาค ท่านเป็นบุคคลที่รอบรู้ ถึงได้ว่าโลกวิทูคือผู้รู้แจ้งโลกนั่น ท่านรู้แจ้งกับสรรพสิ่งทั้งหลาย แต่เราที่เป็นสาวกบัดนี้ คำว่าสาวกะ คือผู้ศึกษาตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้า เราจะต้องเป็นผู้รอบรู้เหมือนกันกับพระผู้มีพระภาค มันถึงได้เรียกว่าสาวกะได้ ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าสาวกะไม่ได้ ถ้าหากเราไม่เป็นผู้รอบรู้ก็คือเป็นสาวกะไม่ได้ ทำไมถึงเป็นไม่ได้ก็เพราะเราไม่ศึกษา เพราะเราไม่เอาใจใส่ ตำรับตำรามันมีอยู่แล้วทั้งหมด ศีลสมาธิปัญญา มีอยู่แล้วไม่ใช่เป็นของที่ไม่มี ศีลคือการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ ปัญญารอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย แต่ถ้าหากเราไม่รอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลายแบบนี้เราก็จะเรียกว่าปัญญาไม่ได้เนี่ย ทำไมถึงเรียกปัญญาไม่ได้ก็เพราะเราไม่ศึกษาเพราะเราไม่เอาใจใส่กับตัวของเราเนี่ยอย่างที่ว่าเอกายโนมัคโคภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยา เอกะ เอกายโนมัคโค เราดำเนินตามแนวทางของสติปัฏฐานสี่ คือกายเวทนาจิตธรรม ให้เวลาอยู่7 ปี หวังผลเป็นสองอย่างได้7 ปี 7 เดือน 7 วัน หรืออาสนะที่เรากำลังพิจารณาอยู่ เราหวังผลเป็นสองอย่างได้เลย ถึงได้ว่าเอกายโนมัคโคภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยา จะเกิดความบริสุทธิ์ ใช้เวลา7 ปี 7 เดือน 7 วัน หรืออาสนะที่เรากำลังนั่งพิจารณาอยู่นี่ เราก็จะเข้าใจ ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าอย่างถ่องแท้ ท่านกำหนดวันเวลาให้ได้ถึงขนาดนั้น อาสนะที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี่เราก็จะทำลายอาสวะกิเลสได้ทั้งหมด เราปฏิบัติตาม ธรรมอันนี้ไหมล่ะบัดนี้ ถ้าหากเราปฏิบัติตามธรรมอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะแบบฉบับมันมีอยู่แล้ว อย่างพระบางองค์หรือเณรบางองค์ที่เขามาบวช อย่าง สามเณรสีวลี ลูกของนางสุปวาสากุลธิดา เธอปฏิสนธิวิญญาณอยู่ในครรภ์7 ปี 7 เดือน 7 วัน พอคลอดออกมาวิ่งหาเสื้อผ้าเองใส่ได้ แล้วก็ลงไป ล้างเท้าพระเจ้าได้ แล้วก็วิ่งขึ้นมาเช็ดเท้าพระเจ้าได้ คนเดียว เพิ่งเกิดมาวันเดียว แล้วภายหลังมาหลังจากถวายอาหารถวายอะไรต่ออะไรเสร็จ แล้วก็ถวายสังฆทาน พระเจ้าแสดงธรรมจบแล้วก็ถวาย เครื่องไทยทานไทยธรรมต่างๆมาถึงพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็เลยถามว่า พ่อหนู เธออยู่ในครรภ์มารดานี่ตั้ง7 ปี 7 เดือน 7 วันนี่ คงมีความสุขสบายดีอยู่เนาะ พระสารีบุตรถามเป็นปัญหาขึ้นมา โอ้ยพระคุณเจ้ามันจะไปมีความสุขความสบายอะไรอยู่ในครรภ์มารดา7 ปี 7 เดือน 7 วัน แม่ ทานของร้อนๆก็เหมือนกับว่ามันจะเปื่อยไปทั้งหมดทั้งตัว ดิ้นก็ไม่ได้ แม่ทานของเผ็ดของเค็ม ของร้อนอะไรก็โอ้มันร้อนไปหมด เอ้า ในเมื่อเธอเห็นทุกข์ถึงขนาดนั้นเธอไม่คิดอยากจะออกบวชเหรอ ก็คิดอยู่ แต่ยังไม่ได้คุยกับยังไม่ได้ปรึกษามารดากับบิดา พอถวายของเสร็จแล้วก็ออกไปหาแม่ แม่ก็เลยถามว่าหนู พระคุณเจ้าถามอะไรกับเจ้า โอ้พระคุณเจ้าท่านถามว่า หม่อมฉันอยู่ในครรภ์ของมารดาตั้ง7 ปี พระคุณเจ้าท่านว่าคงมีความสุขสบายดีอยู่เนาะถึงอยู่นานขนาดนั้น หม่อมฉันก็เลยบอกว่าโอ้ยมันจะมีความสุขสบายอะไร ทุกข์ทั้งเพ แม่ กินร้อนกิน เย็นกินเผ็ดกินเค็มร้อนไปหมดทั้งตัวนึกว่ามันจะละลายไปเสียแล้ว ไฟธาตุของแม่ ไม่หนูให้เป็นจุนนี่วิจุนไปก็บุญอยู่แล้ว มันอยู่ด้วยบุญแท้ๆมันถึงได้อยู่ได้ พอคุยกับแม่เสร็จ พระคุณเจ้าท่านว่าถ้าเธอเห็นทุกข์ขนาดนั้นเธอทำไมไม่บวช ยังไม่ได้คุยกับแม่กับบิดาไม่คุยกับมารดากับบิดา พออยู่2 เดือนกว่าๆก็เลยขอออกบวช ขอแม่ขอบิดามารดาออกไปบวชแล้วก็ไปฝากไว้กับ พระสารีบุตร โกนหัวด้านหนึ่งเสร็จ ทำลายสังโยชน์ได้3 ข้อโดยเด็ดขาดคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีลพัตตปรมาส พอโกนด้านที่2ก็ทำลายอาสวะกิเลสอีก2 ข้อให้เบาบาง พอโกนหัวด้านที่3 ทำลายสังโยชน์5ข้อโดยเด็ดขาดเป็นพระอนาคา พอโกนหัวด้านที่4ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ได้ชื่อว่าสามเณร สีวลี ผมบวชเป็นสามเณร ใครไม่อยากมาดู ใครไม่อยากมาถวายข้าวถวายของเหรอ รู้ข่าวไปถึงไหนก็อยากมาดูทั้งนั้นเนี่ย มาจะมามือเปล่าเหรอ มาก็ไม่มามือเปล่าเหรอเพราะอยากมาดูคนบวชคนเกิดแค่2 เดือนออกมาบวชแล้ว <coughs> แล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์แล้ว ทำไมมันจะไม่ร่ำรวย ก็ใครๆก็อยากมาดู อยากมาดูก็เอาข้าวของมาให้เณร เพราะเณรเป็นพระอรหันต์แล้ว จะถามธรรมะกับสามเณรก็ไม่ขัดข้องอะไรที่จะตอบปัญหา เพราะการเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาญาณไม่มีปัญหาอะไรเลย จะถามเรื่องในโลกนอกโลกก็ไม่มีปัญหา นั่นสามเณรสีวลี อยู่อีก จนได้บวชพระในสำนักพระสารีบุตร เป็นลูกศิษย์พระสารีบุตร พอบวชเป็นพระแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นพระสีวลี คำว่าอดอยากไม่มี ไม่เกิดขึ้นกับพระสีวลี จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามไม่มีหมู่บ้านเกิดขึ้นนี่เป็นไปไม่ได้กับพระสีวลี แม้แต่จะเดินทางลัดระหว่างเมืองราชคฤห์กับสาวัตถีนี่ ทางลัดเส้นนี้ระยะทาง60 โยชน์ ถ้าเดินทางอ้อมนี่ระยะทาง120 โยชน์ ผู้เจ้าปรารภว่า ปีนี้เข้าพรรษาที่เมืองราชคฤห์ ออกพรรษาแล้วเราอยากจะเสด็จทางเส้นทางลัดนี่ แต่มันไม่มีหมู่บ้านเลยระยะทาง60 โยชน์นี่ ออกพรรษาแล้วก็ปรารภว่าจะเสด็จทางนี้แหละ พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรก็จะเป็นคนตามเสด็จ คนนู้นก็จะตามเสด็จคนนี้ก็จะตามเสด็จ แต่ผู้เจ้ายังไม่กำหนดวันเดินทาง อยู่มาวันหนึ่งพระสีวลีได้ข่าวก็เลยมาเฝ้าผู้เจ้ากับบริวาร หม่อมฉันก็ขอเสด็จตามขอเดินทางตามพระผู้มีพระภาคด้วย2 วันต่อมามีคนมาบอกข่าวว่ามีหมู่บ้านเกิดขึ้นนะ ระยะทาง1 โยชน์1 โยชน์1 โยชน์มีหมู่บ้านเกิดขึ้นครบบริบูรณ์60 โยชน์60 หมู่บ้าน ผู้เจ้าก็เลยแสดงธรรมเรื่อง ของพระสีวลีแต่ปางก่อน พระสีวลีทำอะไรแต่ปางก่อน สมัยนั้นผู้เจ้าของเราเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ มีภูเขาคัทมาศเกิดขึ้น มีพระปัจเจกพุทธเจ้าถึง 80,000 องค์ พระราชบิดาก็พาเสด็จในสมัยที่เป็นมงกุฎราชกุมารพระสีวลีก็ไป ตามเสด็จพระราชบิดาไป เฝ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วนิมนต์มาฉันที่พระราชวังได้ทีละ2 องค์บ้าง3 องค์บ้าง5 องค์บ้าง4 องค์บ้าง6 องค์บ้าง นิมนต์พระปัจเจกได้เต็มที่จริงๆก็คือ9 องค์ เพราะพระราชบิดานี่จะต้องดูโอวาทดูข้อปฏิบัติ ดูจารีตประเพณีต่างๆในการประพฤติปฏิบัติ ถูกใจ ถึงจะนิมนต์ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เอาก็เลยเหลือได้องค์เดียวบ้าง พระสีวลีก็เลยดำริขึ้นกับพวกองครักษ์ว่าเอ๊ะพระราชบิดาของเรา กลัวจะ ทรัพย์สมบัติจะชิบหายไปอย่างนั้นเหรอ ทำไมไม่นิมนต์พระปัจเจกทั้ง 80,000 องค์ มาฉันในพระราชวัง พระสีวลีว่าคุยกับพวกองครักษ์คุยกับอะไร ถ้าเป็นงานของเรานะ เราสถาปนาตัวเราขึ้นมาเมื่อไหร่นี่เราจะนิมนต์พระปัจเจกนี่เนี่ยมาฉัน7 ปี 7 เดือน 7 วัน แล้วก็ภาวนาปัจจัย 4ไว้ ตลอดชั่วชีวิตของเรา หลังจากนั้นมาก็ไม่นาน พระราชบิดาสวรรคตไปแล้วก็ บอกองครักษ์คนที่สนิทที่เคยคุยกันไว้ก่อนไปนิมนต์พระปัจเจกกับผู้เจ้ามาทั้ง 80,000 องค์ทั้งเขาคัทมาศ เราจะเตรียม อาสนะที่นั่งในพระราชวัง พร้อมทั้งบริวารต่างๆนี่จัดที่สำหรับที่จะ ถวายอาหารบิณฑบาต พระปัจเจกกับพุทธเจ้า นับตั้งแต่ภพนี้ไปบัดนี้พระสีวลีไม่เคยมี จะไปทางไหนก็ตาม นั่นคือ ของเก่าที่เขาทำมาก่อน ในเมื่อเขามีของเก่าที่ทำมาแล้วทั้งนั้น แต่ทำไม ต้องมาตกตะกำลำบาก ได้ธรรมะในขณะที่ จะเกิด ได้ธรรมะตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เคยเป็นพระมหากษัตริย์ในบางครั้งบางคราว แล้วไปปิดเมืองเขาโดยที่ ให้เขายอมแพ้ ปิดเมืองโดยที่ไม่รบ ไม่ให้ผู้คนในบ้านในเมืองนั้นออกทำมาหากิน อดอยากปิดอยู่7 ปี คนในเมืองอดอยาก กรรมนั้นก็เลยมาสนองมาถึงชาติสุดท้าย ก็เลยได้เกิดอยู่ในครรภ์ของมารดาถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน ฉะนั้นถึงว่าการบวช ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนการปฏิบัติ ถ้าหากเราใช้คำว่าตั้งใจ ตั้งใจที่จะรักษาศีลตั้งใจที่จะภาวนาตั้งใจจะปฏิบัติ ถ้าพูดถึงเรื่องความสงบงบเงียบต่างๆสำหรับวัดเว เราว่าจะหายากอยู่ วัดในประเทศไทย ที่จะมีความสงบได้เหมือนกับวัดเวฬุวันนี่ อย่างเราไปตามที่ต่างๆไปตามที่ไหนที่ไหนไหน ถึงแม้จะมีเสียงอยู่บ้าง ก็ธรรมดาไม่มากจนเกินไปจน พอเกิด ความรำคาญ ฉะนั้นสถานที่ที่ความสงบไม่ว่ากลางคืนกลางวันก็ไม่พลุกพล่านด้วยผู้คนมากนัก มันก็ยังพอทำความภาคความเพียรได้เราจะเดินโยงกรมกุฏิก็มี แดดออกกุฏิแต่ละหลังเราก็มุงหลังคา ถ้าหากเราคิดจะตั้งใจจะปฏิบัติ เราจะเดินโยงกรมหรือเราจะนั่งสมาธิหรือเราจะ ปฏิบัติหรือเราจะอ่านตำรับตำราต่างๆ กุฏิแต่ละหลังส่วนมากก็จะมีไฟ อย่างน้อยก็มีไฟฟ้ามีอะไรมีเทียนมีเทิน เทียนนี่เยอะแยะจะเอาไปเผาตัวเองก็ได้ ถ้าเราจะใช้เทียนสมัยก่อนผมก็ใช้เทียนทั้งนั้นแหละเพิ่งมาใช้ไฟฟ้านี่ไม่นานเท่าไหร่ แล้วอยู่ที่กุฏิผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นอกจากเข้าห้องน้ำ ส่วนมากอยู่กุฏิก็ใช้ไฟฉาย เดินในกุฏิก็ใช้ไฟฉายเอา ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเพียรทางใจ มันต้องอาศัยเวลา อาศัยศรัทธาอาศัยความเพียร อาศัยสติอาศัยสัมปชัญญะคือความรู้ตัวว่าเราเป็นใคร เรามีหน้าที่กับอะไรเดี๋ยวนี้ มีหน้าที่ในการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ตำรับตำรามีให้อ่าน หนังสือมีทุก ขนาด พระไตรปิฎกก็มีพระไตรปิฎกฉบับประชาชนฉบับย่อก็มี หรือหนังสือครูบาอาจารย์ประวัติครูบาอาจารย์ก็มีอย่างประวัติหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ปฏิปทาของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ก็มี อะไรนะ ไปเลิกกันหลวงตา